ก็วันนี้นะครับเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับ วันนี้วันวาเลนไทน์เราน่าจะมีลูกอีกนะ เป็นทีม superdoc แล้วนะ
ครับผม
คุณหมอสุนินก็อาจจะมีนักเตะที่มีชื่อดังหมอสุนินจะแพ้เด็กตัวกระเปียกกระเปียกหรือเปล่ามาลองกันดูเปล่า โอ้ยเข้าแล้ว 1-0 1-0 สุดท้ายก็ชนะนะครับ โย่ โย่ก็ทุกคนนะครับ การฟอกสีฟันมีหลายแบบนะครับ การฟอกสีฟันด้วยซูม หรือการเลเซอร์ whitening หรือจะเป็น LED นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีหมดทุกอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเอาไปฟอกที่บ้าน การเอาน้ำยาไปฟอกที่บ้านเนี่ย มันสามารถทำให้สีฟันของคุณเนี่ยมันขาวขึ้นแล้วก็maintain ตัวสีที่คุณไปฟอกสีฟันเลเซอร์มาหรือว่าซูมมานะครับ คราวนี้ฟอกสีฟันของน้ำยาของคุณหมอสุนินเนี่ยก็1กล่องก็จะมี2หลอดนะครับ วิธีใช้ของผมเนี่ยมันง่ายมากนะครับ คุณแค่บีบบนแปรงสีฟันแล้วก็ใช้แปรงประมาณ 2 นาที แค่นี้แหละพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ tray แล้วก็กัดแบบวุ่นวายครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนอนหลับกับ tray แบบโบราณนะครับ เราเอาไปแบบเห็นผลกันแบบรวดเร็วนะครับ ก็เห็นผลแน่นอนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Line ID @superdoc นะครับ ตรงนั้นแหละครับ เรามีสินค้ามากมายหลายอย่าง ก็ติดต่อช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับโย โย โย่ก็วันนี้นะครับเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับก็ความจริงก็รักกันทุกวันอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรในวันแห่งความรักจะบินไปต่างประเทศหรือว่าจะไปไหนดี คุณหมอก็แบบว่าเฮ้ยไม่ต้องหรอกเรามากันชุมชนนี่แหละ เรามาทำอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านดีกว่า คือชุมชนเราเนี่ยมีทีมฟุตบอล แต่มันยังไม่แบบเป็นกิจลักษณะมันยังไม่เป๊ะตามสเปคคุณหมอสุนิลวันนี้อยู่กับพี่แจ้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่แจ้บริษัทคอมพัสนะครับที่ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้า คุณหมอสุนิลก็มีการคุยกันว่าโอเคพี่แจ้เราควรจะมาทำอะไรให้เด็กๆกันไหมก็เลยคุยกับทางหัวหน้าทีมฟุตบอลนะครับทางผู้จัดการทีมฟุตบอลก็คือพี่อิมรอนเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าพี่อิมรอนแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีครับ ครับผมอำนวยชูนันท์นะครับ เป็นประธานชมรมกีฬาโลกสนามบ้านป่านะครับ
ผมกับมาดามก็มาคุยกันว่าเราจะเป็นส่วนร่วมสักตัวเล็กๆนะครับพี่เป็นคนที่เสียสละให้ชุมชนเนี่ยผมรู้เวลาผมจะทำอะไรให้ชุมชนเนี่ยนะชุมชนในซอยสลามัดนะครับผมก็บอกพี่อิมรอนไปจัดการให้หมอหน่อยตรงนู้นตรงนี้แกก็จะไปจัดการให้เที่ยวนี้ก็เลยมาทำให้เด็กๆก็คือก็จะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะครับ
ถุงเท้าด้วยครับผม
ถุงเท้าด้วยนะครับก็มี
ครับ
headband ก็แจกไว้ให้เด็กใส่เล่นนะครับครบชุดทุกไซส์มี2สีนะครับเป็นทีม superdoc แล้วนะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนี้นะครับทางพี่เขาก็อาจจะจัดนักเตะที่มีชื่อดัง
ได้ครับ
หรือพาน้องๆเข้าไปเตะข้างนอก
ได้ครับ
คุณหมอสุนิลก็อาจจะมีนักเตะที่มีชื่อดังอาจจะเป็นระดับเดวิดเบคแฮม ขี้โมอีกแล้วขี้โมอีกแล้ว แต่ระดับหมอสุนิลพวกคนก็รู้ไม่แน่หรอกเวลาผมพูดอะไรมันมักจะเป็นจริง นักเตะชื่อดังเอาในประเทศก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอารีซอร์มาเพราะว่ารีซอร์ต้องมีมาทำฟันกับคุณหมอสุนิลทุกครั้งที่รีซอร์มานะครับผมจะพามา
ใช่ครับใช่ครับ
หาน้องๆนะครับผมขอรับปากว่าผมจะช่วยเท่าที่ผมช่วยได้โดยที่ผมไม่เดือดร้อน
ครับผม
และจะพยายามให้สุดฝีมือนะพี่แจ้นะ
ครับผมครับคุณหมอครับ
เราก็ทำให้มันเต็มที่ปูจ้า What you have to say to the camera?
So this is a special day, especially on Valentine's.
We are starting a Superdoc team and we will do our best. This is an activity we will try to do once in a month, something or the other for the kids so that they are happy. And PP Foundation will do our best to support them. Thank you.
ก็ทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้สนับสนุนก็มีคุณรู้เปล่าว่าผมโทรศัพท์ไปปุ๊บนะโทรไปหาผมให้เลขาโทรไปหา pizza hut
เขาบอกคุณหมอสุนิลตัวจริงเหรอเนี่ยที่โทรมา
คุณหมอสุนิลตัวจริงเหรอเนี่ยเขาบอกว่าใช่แล้วคุณหมอสุนิลตัวจริงคุณหมอสุนิลจะเอาพิซซ่ากี่หมื่นถาดเขาบอกเฮ้ยกูไม่ได้เอาไปถมที่เอานิดเดียวเองเด็กมีไม่ถึง30คนเขาก็โอเคพิซซ่ามาเสร็จปุ๊บคุณหมอสุนิลก็บอกว่าไม่ได้เด็กต้องทานเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดเนี่ยนะครับเป็นเบอร์เกอร์ของเชฟนิกนะครับเชฟนิกเนี่ยมีร้านอาหารชื่อวังหิ่งห้อยนะครับก็คือเป็นร้านโอ้โหไฮโซนะครับแพงคุณหมอสุนิลยังมีปัญญาไปกินเลยเชฟนิก
เชฟนิกผมอยากกินวังหิ่งห้อยผมอยากกินวังหิ่งห้อย
มันอร่อยแต่หมอไม่มีสตางค์เชฟนิกก็บอกว่าหมอจะเอาเบอร์เกอร์เท่าไหร่กี่พันกูว่าไม่เอามันเป็นพันๆเอาไป75ชิ้นก็พอเชฟนิกบอกจัดไปเลยครับคุณหมอสุนิลนี่คือคุณหมอสุนิลเป็นคนที่เพื่อนรัก
วนอย่างนี้
เห็นไหมหมุนกันแป๊บเดียวทำให้กันปั๊บคือคนเราเนี่ยนะถ้าเราทำดีไว้ตรงไหนเนี่ยความดีมันก็จะตามมาตอบสนองคนทำเลวความเลวมันก็จะตามมาสนองว่าผมบอกภรรยานะวันนี้วันวาเลนไทน์เราน่าจะมีลูกอีกนะภรรยาบอกว่าไงรู้เปล่าเฮ้ยในชุมชนมีเด็กเยอะแยะเลยชอบคนไหนก็รับเลี้ยงคนนั้นไปเลยก็หมดปัญหาไปเลยก็เป็นไอเดียที่ดีของคุณหมอสุนิลก็จะดูแลเด็กทุกคนให้ดีที่สุด
And we want to thank Pizza Hut for sponsoring the kids. And of course, Khun Nick, thank you so much for the burger. These kids are so happy and you really made their Valentine's Day so special. Thank you.
และคลิปนี้ถ้าเกิดออกมาแล้วนะครับและเด็กๆหลายคนยังไม่มีรองเท้าเตะฟุตบอลที่ดีนะครับถ้าใครคิดอยากจะสปอนเซอร์นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับข้างล่างนี้นะครับ Line ID @superdoc หรือทางอีเมลข้างล่างนะครับ
ขาดรองเท้าลูกฟุตบอลอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับฟุตบอลมันมีอะไรคุณยัดมาให้พวกผมเลยแล้วกันพวกผม
รับหมดทุกอย่างนะครับอะไรที่บริจาคนี่รับหมดทุกอย่างนะครับก็ฝากบอกทุกคนนะครับเพื่อนๆหมอสุนิลถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ติดต่อที่ไหนก็ติดต่อที่เดิมนั่นแหละถ้ามึงอยากจะแจกมึงก็แจกได้อยู่แล้วมึงรู้อยู่แล้วว่ากูแจกจริงกูแจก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 แล้วก็ให้แบบมีความสุขตลอดเลยนะครับเราเรียกเด็กๆมารับเสื้อเลยดีไหม ไหนๆก็ไหนๆกันแล้วนะครับ เด็กๆบอกขอให้คุณหมอสุนิลเตะบอลโชว์ให้หน่อยนะคุณหมอสุนิลจะเตะเป็นหรือเปล่าผมว่าเตะไม่ผมปกติกีฬาผมเล่นเป็นหมดเกือบทุกกีฬานะครับแต่กีฬาเล่นบอลนี่ผมไม่ค่อยเอาเท่าไหร่นะครับแต่ก็เดี๋ยวเอามาลองดูกันแล้วกันว่าจะไปได้สักกี่น้ำหมอสุนิลจะแพ้เด็กตัวกระเปียกกระเปียกหรือเปล่ามาลองกันดูเปล่า โอ้ยเข้าแล้ว 1-0 1-0 สุดท้ายก็ชนะนะครับผมบอกแล้วเดวิดเบคแคมมันโทรมาบอกผมให้เตะยังไง เอาสไตล์มาราโดน่านะครับ เจ้า เฮ้ยสนุกสนุกกับเด็กๆก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวนี้ลูกๆเราโตหมดแล้วเควินแคที่โตหมดแล้วสนุกกับพวกเขาก็ต้องไปโบโบคลับผมพูดตรงๆเลยนะชีวิตผมนะสิ่งที่ผมขาดหายไปก็คือตอนที่ลูกเด็กๆเนี่ยแล้วผมไม่มีเวลาเล่นกับเขาเพราะมัวแต่ทำงาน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 สุดท้ายตอนนี้มีเวลาว่างเต็มที่เลยก็มาเล่นกับเด็กในชุมชนเขาก็เหมือนลูกๆผมทุกคน เห็นไหมคำว่ารักลองฟังดูที่ใจฉันเธอได้ยินไหม Love you ปูจา superdoc คนจนจับต้องทนปั่นรถทีเพื่อจะไปจีบปูจาคนงามแต่พอไปถึง superdoc เอิ้นถาม พอตาใจลายปิดประตูดังปัง superdoc คนจนจับต้องทนปั่นรถทีเพื่อจะไปจีบปูจาคนงามแต่พอไปถึง superdoc เอิ้นถาม พอตาใจลายปิดประตูดังปัง superdoc คนจนจับต้องทนปั่นรถทีเพื่อจะไปจีบปูจาคนงามแต่พอไปถึง superdoc เอิ้นถาม พอตาใจลายปิดประตูดังปัง ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์แบงค์นะครับที่เป็นแดนเซอร์อาจารย์แบงค์เนี่ยนะครับเป็นแดนเซอร์อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับที่มาวันนี้ที่อาจารย์ยอมสละเวลามาให้ทางพวกเรานะฮะต้องขอบคุณอาจารย์มากครับแล้วก็อาจารย์ยังต้องมาสอนหมอสุนิลเต้นใหม่นะครับคุณหมอสุนิลยังมันไม่มีเวลาฝึกเต้นเลยอันนี้เป็นรางวัลนะครับเป็นทุนการศึกษานะครับ 3,000 บาทนะครับใครเบอร์2ขอน้ำ 2,000 บาทเดี๋ยวเรามาโยกกันหมดนะทุกคนก็วันนี้นะครับมีวันที่มีความสุขมากนะครับมันมากเลยครับกับน้องๆนะครับแล้วก็มีการฝึกเต้นเพลง superdoc กันด้วยนะครับก็สนุกสนานเฮฮานะครับก็คุณหมอสุนิลก็ขอฝากchannel คุณหมอสุนิลนะครับ Superdoc Yo นะครับก็กด subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับแล้วก็กดเพลง superdoc เชียงรายนะครับเอาให้มันระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะครับเด็กๆทุกคนจำไว้นะครับรักคุณหมอสุนิลต้องกดติดตาม โย่ วันนี้นะครับคุณหมอสุนิลอยู่ที่ชุมชนซาลาบัตนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจาก pizza hut pizza hut เนี่ยนะครับอยู่คู่กับคนไทยเรามาโอ้ยผมว่าตั้งแต่ผมจำความได้ก็ตั้งแต่โอ้โหเข้ามหาลัยโอ้ยมากกว่านั้นเนี่ยปีหนึ่งอะประมาณนั้นนะ30 ปีแล้วอะ pizza hut วันนี้นะครับสปอนเซอร์งานนี้ทั้งหมดเลยนะครับเขาตอนเขารู้สึกว่าคุณหมอสุนิลโทรมาเขาบอกสำหรับคุณหมอสุนิลได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับก็เขาบอกว่าโปรโมชั่นที่เขามีตอนนี้ที่ร้านเขานะครับถ้าใครไปนะครับก็คือซื้อ1ถาดแถม1ถาดนะครับเลือกได้ตามใจชอบนะครับตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์จนถึง 17 เมษายนนะครับทีมพิซซ่านะครับ3หมวดติดชาร์ตนะครับพิซซ่าถาดกลาง1แถม1นะครับเลือกได้ทั้งหมวด deluxe supreme seafood เอาไปเลย2ถาดพิซซ่า2ถาด319 บาทราคาเกือบจะเข้าเท่ากับข้าวกะเพราไก่แล้วเขาบอกอย่างนั้นไม่พอใครสายเส้นนะครับใครเส้นใหญ่นะครับชอบกินสปาเกตตี้เอาไปเลยนะครับซื้อ1แถม1สปาเกตตี้ซีฟู้ดหรือสปาเกตตี้ white sauce ทีมนะครับสปาเกตตี้129ในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับทีมของท่านทั้งหลายนะครับเลือกได้ตั้งแต่ cheesy pop ขนมปังกระเทียม breadstick 1แถม1โอ้โหไอของทานเล่นจิ้ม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 59 บาทคุณหมอสุนิลเลือก59 บาทครับเพราะอะไรเปล่าคุณหมอสุนิลกระเพาะเล็กคุณหมอสุนิลไปกินจิ้มจิ้มจิ้มแค่นี้ก็พอแถมไม่พอเป๊ปซี่ขวด 1.49 ลิตรซื้อ1ขวดแถม1ขวดเฮ้ยจะให้เอาไปอาบหรือไงพี่ผมไม่ได้อาบนะครับผมไม่ดื่มนะครับแต่ไม่เป็นไรเอาเหลือเอากลับบ้านได้นะครับเขาไม่ว่าอะไรนะครับเป๊ปซี่ที่ไม่มีน้ำตาลก็ 1.45 ลิตร2ขวด40 บาทเท่ากับ1ยูโรเป๊ปซี่ขวดลิตร1ยูโรประเทศไทยราคานี้เนี่ยครับ pizza hut ใครอยากได้ใครอยากสั่งสั่งได้ที่เบอร์อะไร1150นะครับแล้วก็ใครก็ช่างถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านคุณหมอสุนิลนะครับที่สุขุมวิท71แล้วก็สั่งได้เลยที่โลตัสพัฒนาการ pizza hut สุดยอดนะครับวันนี้สุดยอดครับ
รออะไรอ่ะกินเลย อะไรมึง
อร่อยเปล่า
อะไรครับ
เลอะปากอ่ะ อร่อยเปล่า
อะไรครับ
โยดิโยดิ
โยโย่